สวัสดีค่ะ งานประดิษฐ์งานโครเชต์ by ครูพี่แอ๋วนะคะ วิดีโอคลิปนี้ครูมีแพทเทิร์นลายนี้มาฝาก ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณเจ้าของแพทเทิร์นนะคะที่ได้แบ่งปันสำหรับต้นแบบด้ายที่ครูใช้จะเป็นด้ายเส้นใหญ่นะคะ เข็มที่ใช้ก็จะเป็นเข็มเบอร์ 3/0 4/0 เราจะมาเริ่มกันด้วยวิธีโซ่ สำหรับลายนี้ 1 ช่วงลายจะอยู่ที่ 3 โซ่ 1 ช่วงลายนี้จะอยู่ที่ 3 โซ่นะคะ 1 ดอกนี้ก็จะต้องเป็น 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 นะคะ อันนี้จะเป็น 1 ช่วงลาย จะ 14 ช่อง โดยที่คูณด้วย 3 เมื่อเราถักได้ความยาวเป็นที่ต้องการแล้วนะคะ เราจะขึ้นแถวใหม่ ให้เราใช้นิ้วโป้งกับนิ้วกลางจับไว้เป็นสัญลักษณ์ ถักขึ้นมา 1 2 3 นะคะ จากช่องนี้เรานับไป 1 ช่อง 2 ช่อง 3 ช่อง ลงช่องที่ 3 โดยทำพอ 1 คอลง โซ่ 2 พอ 1 คอนับไป 1 2 3 ลงช่องที่ 3 โซ่ 2 นับไป 1 2 3 อันนี้คือลักษณะงานที่ได้ เราจะทำทั้งหมดให้ได้ 5 ช่อง 1 2 3 4 5 เมื่อครบ 5 แล้ว โซ่ 3 นับไปเหมือนเดิม 1 2 3 แทงมานี้ โซ่ 3 พัน 1 ครั้ง นับไป 1 2 3 ช่อง แทงมานี้ ดึงขึ้นมายาวๆ 1 ครั้ง 2 ครั้ง เมื่อได้ 2 แล้วก็รวบหมดเลย ตามด้วยโซ่ 1 โซ่ 2 ลงช่องเดียวกันเหมือนเดิม พันขึ้นมายาวๆนี้ โซ่2ลงช่องเดิมนะคะ ลักษณะของงานจะได้แบบนี้ โซ่2นับไป1ช่อง2ช่องลงช่องที่3ต่อมาโซ่3ค่ะ1 2 3พอ1คอนับไป1 2 3โซ่2 1 2 3ลงเหมือนเดิมเรามาดูลักษณะงานของแถวนี้นิดนึงนะคะ ก็จะเห็นว่า ครูจะอธิบายนิดนึง นะคะ พอเราขึ้นต้นตรงนี้แล้วเนาะก็นับ1 2 3 4 5นะคะ แล้วก็มาจบอยู่ที่ตรงนี้ แล้วก็ทำดอกมัน นะคะ อันนี้ก็เหมือนกัน ก็จะได้1 2 3 4 5อันนี้คือแถวแรก มีแพทเทิร์นอยู่แล้วนะคะ เราจะขึ้นต้นใหม่เราใช้โซ่6 1 2 3 4 5 6หันหลังกลับ พอ1คอลงตรงช่องมันนี้ ลงตรงขามันนี้ โซ่2ค่ะ พอ1คอลงตรงขามันนี้ เมื่อครบ2แล้วก็พอ1คอลงตรงช่องมัน มีอยู่2ช่องโซ่เราก็ลงไป2ครั้ง ช่องนี้จะได้แบบนี้ โซ่2หลักถัดมา โซ่2หลักถัดมา พอมาถึงตรงนี้นะคะ อันนี้เราก็จะได้1ช่อง2ช่อง มาถึงตรงนี้ พอ1คอนะคะ ลงนี่ เห็นไหมช่องที่ลงนี่ 1 ครั้ง 2 ครั้ง ระหว่างดอกมันก็โซ่2 1 ครั้ง 2 ครั้ง เมื่อครบ2แล้วก็ย้ายมาอีกช่องหนึ่ง ระหว่างดอกโซ่2ครบ2แล้วก็ย้ายมาอีกช่องหนึ่ง ระหว่างดอกโซ่2มาลงนี้ ช่องสุดท้ายละ ระหว่างดอกโซ่2ลักษณะของดอกแถวนี้จะได้แบบนี้ เมื่อครบแล้วก็พอ1คอลงนี้ ตามด้วยโซ่2ลงหลักมันนี้ อันนี้เมื่อครบ2แล้วก็ ลงพอ1คอตรงหลักมา ถ้าถักโซ่แน่นก็จะลงยากนิดนึง เราก็ลง2แล้วก็ลงตรงหลักมันก็จะเป็น4ลักษณะงานจะเป็นอย่างนี้ อันนี้คือช่องนี้ อันนี้คือตัวนี้ โซ่2ลงหลักถัดไป เราก็จะจบลงด้วยโซ่2นะคะ นับไป1 2ลงนี่เลย อันนี้คือลักษณะงานของแถวนี้ เราจะขึ้นแถวใหม่เราก็โซ่6หลังกาบ ลงนี่ โซ่2 ถึงช่วงนี้ให้เราโซ่2แล้วเลยข้ามมานี้เลย เรามาดูนะคะพอถึงตรงนี้ โซ่2ลงนี้ พอถึงนี้ก็ โซ่อันแรก1 2 3โซ่3นะ ตรงช่องแรกนี้ ตามด้วยโซ่5 1 2 3 4 5ลงนี้1 2 3 4 5นับไป1ช่อง2ช่อง1 2 3 4 5มีแพทเทิร์นอยู่แล้วเนาะ อันนี้โซ่3แล้วก็ลงหลักมัน พอมาถึงตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะคะโซ่2แล้วก็ข้ามมานี้ จบแถวด้วยโซ่2นับไป1 2 3ลักษณะของงานแถวนี้จะเป็นแบบนี้ ขึ้นต้นใหม่ด้วยโซ่6เหมือนเดิม1 2 3 4 5 6หันหลังกลับลงนี้ อันนี้จะเป็นลักษณะของแถวนี้แล้วนะคะ เป็นลักษณะของแถวนี้ เมื่อครบ2นะคะให้พอ1ข้อลงนี่ ลงตรงช่องมัน โซ่สอง หลุดกล้อง นะคะมันจะเป็นแบบนี้ พอมาถึงตรงนี้นะคะถึงตรงนี้เราโซ่6 1 2 3 4 5 6นับมาลงตรงกลางนี้เลย นี่ โซ่6พอ1ข้อลงนี่เลย อันนี้คือลักษณะของงานแถวนี้ มีแพทเทิร์นอยู่แล้วนะคะ ลักษณะของงานจะเป็นแบบนี้ เราจะขึ้นแถวใหม่ด้วยโซ่6เหมือนเดิม หันหลังกลับ พอมาแถวนี้เราเว้นนะคะลงมานี้ คราวนี้เราจะเห็นว่า มาถึงตรงนี้ยาวๆเนี่ยนะคะ ถึงยาวๆตรงนี้ให้เราโซ่3โซ่3ลงนี้ โซ่2มาตรงนี้ ทำดอกมัน โซ่2 จะเห็นว่าเราเริ่มวนแล้ว เราก็จะได้ดอกแบบนี้ ลักษณะงานหลังจากถักเสร็จแถวนี้ก็จะได้แบบนี้นะคะ ก็จะเป็นอันเริ่มอันนี้ นะคะ เป็นเริ่มอันนี้ใหม่ แล้วเราก็วนแถว พอแถวนี้เราก็วนแถวนี้ เห็นปะ มันเป็นลักษณะของการวนแล้วนะคะ ก็เป็นอันเรียบร้อยสำหรับลายนี้นะคะ เราถักเป็นผ้าพันคอหรือถักเป็นเสื้อก็ได้เนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ